ทีมงานสายลุยมีงานอีกแล้วครับวันนี้ วันนี้ทำรถ ทางนี้ทางนี้ช่างสี กำลังโปกำลังขัดครับ มีอีกคันหนึ่งครับ ตรงนี้คันคันนี้มีเครื่องเสียงด้วยทำสีด้วยเครื่องเสียงด้วย มีแต่ช่างครับทีมงานนี้ อีกคันหนึ่งก็จะจะต่อคอก
เออหันหน้าหนี เออหันหน้าหนี เรียก
โจล มันมุด
ถอยถอยถอยมันกระเด็นใส่มันร้อน
ลบลบลบ
มุดมันมุดมันเชื่อป่ะ อ่ะเชื่อนู่นนู่น เชื่อขมาว
เด็กวิกรา ช่วงตัวอย่าง
ไปสั่งคอกมาใหม่ครับไปสั่งคอกมาใหม่ ต่อคอก